แล้วก็มีอุปกรณ์อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ยาง เจลหล่อลื่น
เป็นสารหล่อลื่นไม่มีทางรู้เลยผมนึกว่าเครื่องสำอาง ทำไมต้องมีเม็ดได้ไปด้วยเนี่ยฮะ
อันนี้มันจะช่วยเวลาที่มีเรื่องของการเติมเรื่องของกลิ่นหรือว่าเรื่องของสารสะท้อนแสงเพื่อให้มันเรืองแสงเวลาที่มืดนะฮะ
อ๋ออันนั้นก็ว่าเข้าไปก็เป็น
เป็นจุดขายสร้างความแตกต่าง นอกเหนือจากเจลอื่นๆ
ครับผมถามตรงนี้เลยถามคุณหมอทางนี้ก่อนคนใช้พวกนี้วิตฐานไหม
ครับ ที่จริงถ้าถามว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ยจะมีอยู่ในกลุ่มของเขาเรียกว่ากลุ่มพฤติกรรมเบี่ยงเบนหรือกลุ่มที่ว่ามีกลุ่มพาราฟิเลียซึ่งศัพท์ทางไทยเราเนี่ยใช้คำว่ากลุ่มที่เป็นกรรมวิปริตก็จะมี กลุ่มพวกนี้ด้วยหรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่สนใจทางเพศค่อนข้างมากเพราะถ้าถามผมเองเนี่ยอย่างอุปกรณ์ที่
คือกลุ่มกามวิปริตกลุ่มหนึ่ง
ครับ
กลุ่มสนใจค่อนข้างมากนี่เรียกว่ากลุ่ม
หรือพูดง่ายๆพวกหมกมุ่นนะฮะก็จะมีพวกนี้เข้ามาช่วย
หมกมุ่น ไม่ถึงขั้นวิปริตแต่หมกมุ่นเป็นที่มากเกินกว่ามนุษย์ปกติ
ใช่ครับฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถามผมว่าอย่างกระทั่งของที่ผมเห็นบนโต๊ะเนี่ยถามผมว่าที่ผมยอมรับได้จริงๆเนี่ยผมยอมรับได้อยู่แค่ไม่กี่ชิ้นก็คือตัวของยาเวก้าโดยตรงที่เป็นตัวผลิตของแท้ เพราะตัวอื่นเนี่ยผมก็มองว่ามันมีผลเสียเยอะซึ่งจริงผมอาจจะอยากจะบอกด้วยซ้ำว่าฝากรายการเลยเพราะคนที่ดูเนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังอยากจะไปตามหาซื้อซึ่งอันตรายมาก กับตัวที่ผมรับได้คือตัวสารหล่อลื่นจริงๆเนี่ยที่ผมพอรับได้แต่ว่าตัวนี้เองจริงก็ต้องมาดูอีกว่าคุณสมบัติของมันคืออะไรเป็นกลุ่มผสมร่วมน้ำหรือว่าร่วมอะไรที่อันตรายหรือเปล่าแต่อย่างอุปกรณ์อื่นๆเสริมอื่นๆเนี่ยครับ
ว่าสารมันคืออะไรยังไง
ที่เราดูเนี่ยเหมือนน่าสนใจแต่จริงอันตรายเพราะคุณสมบัติของวัตถุที่ผลิต มันถึงมันจะดูเหมือนก็จับแล้วนิ่มหรือโฆษณาคนขายบอกว่าดี แต่เรื่องของการสอดใส่เข้าไปเพื่อสัมผัสผิวเนื้อที่บุบาง
อย่างที่บอกก็คือว่าอย่างที่คุณหมอท่านนี้บอกคือมันเหมือนกับกระพุ้งแก้มข้างใน
ครับ ใช่ครับเพราะมันทำ
ลองนึกดูว่าเราไปขบโดนอะไรสักนิดนึงเนี่ยมันโอ้โหมันเจ็บขนาดนั้นมันถลอกมันอะไรยังไง
ใช่ ครับ เพราะมันจะนำไปสู่เรื่องของความเจ็บปวดติดเชื้อหรือการ
ติดเชื้อ
บาดเจ็บใช่ซึ่งผมถึงบอกว่า เราต้องให้เรื่องความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะมากและต้องขออนุญาตบอกสักนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ที่จะบอกว่า มาพบพวกผมแล้วจะมีอุปกรณ์สั่งซื้อซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับที่หมอไม่มีขายนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวคนดูเขานึกว่าไปหาหมอไปถามหาซื้อจากหมอ
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ไปหาผมแล้ว ไม่มีครับ
มีขายไหม
ไม่มีครับ
คุณหมอทางนี้บ้างใช้วิธีคนใช้พวกนี้วิตฐานไหมต้องถามคำถามเลย
ไม่วิตถารครับเป็นรสนิยมในเรื่องทางเพศนะเพราะว่าความ ผมคิดว่ามนุษย์จะมีความหลากหลายมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นบางคนถ้าเขาคิดว่าเขาชอบแบบนี้เขาใช้แล้วมีความสุขก็เหมือนกับคนที่ชอบสรรหาอาหารแปลกใหม่อาจจะเป็นเปิบพิสดารอาจจะเป็นแม่ช้อยนางรำหรือใครที่แบบชอบอาหารที่แปลกๆออกไป ไม่ซ้ำซากไม่จำเจนะแต่ถามว่าบางอย่างเกินความจำเป็นผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ไม่เอาเราพูดถึง
ครับ
คือถ้าเห็นด้วยก็แปลว่าเราอยู่ในกลุ่มเขาซึ่งเป็นไปได้อยู่แล้วถูกไหม
พวกนี้ไม่วิตฐานครับเคย
นี่เรากำลังบอกว่าเราควรจะต่อต้านไหมเป็นต้นเราพวกที่มันเป็น sex toy คือของเล่น อันนี้คือเกินถูกไหมฮะ
ถ้าเป็น sex toy ประเภทอวัยวะเพศเทียมเนี่ยนะครับ
เราเห็นด้วยไม่ได้อยู่แล้วแต่เราต่อต้านมันไหม
ไม่ต่อต้านผมคิดว่ามีคนบางคนที่จำเป็นต้องใช้โดยเฉพาะคู่สมรสที่อีกฝ่ายหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องเพศและไม่สามารถตอบสนองได้
คือไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันหรือ
ต้องบอกว่าในทางการแพทย์คือเกิดความต้องการทางเพศไม่เท่ากัน
ครับ
เซ็กทอยก็จำเป็น
หรือกรณีที่ผู้ชายเป็นโรคหลั่งเร็วหรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศผู้หญิงก็ยังมีความต้องการที่จะมีsexual intercourse มีกิจกรรมทางเพศแต่เขาก็ไม่อยากจะนอกใจสามีแต่เขาจะต้องเก็บกดอดกลั้นเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางออกอย่างหนึ่ง
ก็คือให้ไปเขาใช้อุปกรณ์พวกนี้ไป
ครับ
ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือทางบวกแท้ๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณหมอ
อันนี้คือไม่ได้สร้างปัญหาแต่แก้ปัญหา
เปิดมุมขายพวกนี้เฉพาะกลุ่มนี้เอาไหม
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับถ้าไม่มี sex shop เนี่ยต้องรู้ว่าเราจะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนเพราะบางทีผมเจอคนไข้ที่เขาจำเป็นจะต้องใช้นะแล้วถามว่าซื้อที่ไหนผมก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ผมเข้าใจว่าคงจะมีแหละสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตน่าจะมีครับ
ก็แนะนำเช่นนั้น
คราวนี้ผมถามเอาเฉพาะกลุ่มนี้นะคุณหมอไม่ได้บอกเห็นด้วยอยู่แล้วถึงขั้นต่อต้านไหม
ถามว่าถึงขั้นต่อต้านไหมผม
ไอ้ที่มันเป็น toy นะครับ toy นี่ก็คือเกินเลยนะ
ครับ ผมไม่ต่อต้านแต่ไม่ยอมรับที่บอกว่ามันมีกลุ่มความวิปริตเช่นบางทีเนี่ยฮะ
นี่ให้
มันจะมีอุปกรณ์เช่นไม่ว่าจะเป็นแส้เป็นอุปกรณ์ที่เพื่อสร้างความเจ็บปวดซึ่งก็คือกลุ่มของพวกซาดิสหรือมาโซคิสซึ่งมีเข้ามาอีกแน่นอนว่าถ้าเขาจับคู่กันได้มันจบ แต่การที่นำเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปใช้เนี่ยผมถือว่ากับคนที่ไม่พึงประสงค์ถ้าอย่างนี้เนี่ยอันตรายเพราะหนึ่งบอกว่าบางทีในกลุ่มพวกนี้มันจะอยู่ในกลุ่มที่เราต้องจำแนกให้ดีแต่ถ้าเป็นคนที่อาจจะหมกมุ่มหรืออย่างที่คุณหมอสุกมลบอกว่าจะมีเรื่องของรสนิยมอันนี้ผมยอมรับได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของความชื่นชอบของแต่ละบุคคล
เพราะฉะนั้นฟังจากทางนี้แล้วเอาเฉพาะพวกทอยนะฮะ
ครับ
ไม่นับยานะผมต้องถามย้ำ ฟังจากอาจารย์ทางนี้เนี่ย ไม่เห็นด้วยกับเปิด sex shop เพื่อขายพวก toy ไม่เห็นด้วย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไปดูมาแล้วที่เมืองนอกเยอะแยะแต่หน่วยอาจารย์เนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มเห็นด้วยนะ
ครับ
ผมคิดว่าให้รู้ว่าจะซื้อได้ที่ไหนแต่ถึงขนาดว่าจะเปิดเป็น sex shop ก็อย่างที่ท่านปลัด
ให้รู้ได้ว่าซื้อที่ไหนก็คือว่าเปิดถูกกฎหมายได้
อาจจะขายในโรงพยาบาลร้านยาถูกต้องถูกต้อง
จำกัดอายุคนชัดเจน อาจจะอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
เอาให้ถูกต้องซะ
ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่เขามีปัญหาหรือจะมีคนที่มีรสนิยมเฉพาะไปพยายามหาซื้อมาโดยถูกกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างที่คุณหมอบอกได้
โอเคแล้วควรจะมีข้อแนะนำทางการแพทย์ที่ชัดเจนว่าจะต้องมีข้อระวังอะไรบ้างเหมือนเวลาที่เราให้ยาต่างๆนะครับ
เพื่ออย่างที่คุณท่านรองบอกก็คือหนึ่งคุมอายุ
ถูกต้อง
สองคือคุมคุณสมบัติไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
ไม่มีผลข้างเคียงนะครับคุณภาพได้
อย่างรองเนี่ยคิดถึงขั้นผมอาจจะข่าวนี้กลัวว่าจะเป็นมะเร็งได้ด้วยซ้ำไปเอาไปสอดสวมสอดใส่อะไรเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเพราะน้ำยาเพราะยางผมไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรน้ำยาที่เคลือบเป็นยังไง ความเฉพาะความเห็นของผมไม่เกี่ยวกับทางหน่วยงานนะครับ
เข้าใจฮะ
เท่าที่ผมจับคุกคีมาจับมาหลายครั้งนะครับถ้าหากว่าเฉพาะอย่างนี้นะเฉพาะอุปกรณ์นะครับ
ทอยของเล่นอ่ะ
เฉพาะอุปกรณ์นะครับถ้าหากว่าแก้ไขกฎหมาย สังคมยอมรับ ประชาพิจารณ์และสังคมโอเคแล้วก็สินค้านั้นได้มาตรฐานอยู่ในการควบคุมของหน่วยงานที่รับผิดชอบและมีความรู้นะครับและไม่มีผลข้างเคียง และก็การขายก็ต้องมีแอเรียในการขายแล้วก็กำหนดอายุอะไรนะครับอาจจะอยู่ในควบคุมของเภสัชหรือแพทย์หรืออะไรนะผมคิดว่า ผมเห็นด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้
รัฐก็ได้ภาษีการนำเข้าการควบคุมก็ง่ายแล้วก็เราไอ้คนที่ฝ่าฝืนก็ต้องเอาโทษหนักถ้าคนขายต้องได้อนุญาต คุณถูกต้องมาหมายความว่าคนที่ขายได้ต้องได้ใบอนุญาต
เป็นใบอนุญาตเฉพาะให้จำหน่าย
ให้จำหน่าย ถูกต้องเหมือนกับขายยา อนุญาตแล้วคนไหนที่เอามาขายเองแบบผิดอย่างนี้ต้องเอาเพิ่มโทษให้หนัก แก้ไขกฎหมายคือเข้าใจอย่างนี้คนที่ได้รับอนุญาตแล้ว สินค้านั้นต้องผ่านอย.พูดง่ายต้องผ่านอย.หรือกรมวิทยาการแพทย์ประกาศผมคิดว่าก็ผมไม่ซีเรียส
เพราะฉะนั้น sex toy ถูกกฎหมายอย่างนี้ทำได้
ถูกต้องถูกต้องความเห็นถูก
อย่างเดียวจากนี้ได้ไหม sex toy ถูกกฎหมาย
ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นของที่ก็ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นมันไม่ใช่ของจำเป็นนะฮะในชีวิต
ก็ไม่ควรจะต้องไปยอมรับมันถึงขั้นต้องทำขนาดนั้น
ครับคือส่วนว่าเรื่องการไปบำบัดนั้นผมคิดว่าไปอยู่ภายใต้กระบวนการของทางแพทย์นะมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสินค้าที่เอาไว้ใช้จำหน่ายใครมีเงินก็ซื้อได้ไม่ได้นะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างเถอะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของรสนิยมนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปนำมาสู่การ สร้างให้มันเกิดการยอมรับ 100% เพียงแต่ว่า ให้ความรู้เรื่องสำคัญมากๆให้ความรู้ แล้วก็ ของเหล่านี้เนี่ย จริงๆถามว่าจับได้ไหมจับได้ นะฮะเพียงแต่ว่าก็อีกแล้วแหละ มันไม่จำเป็นถึงจะต้องไปยกย่องยอมรับมันแต่ก็ไม่ถึงขนาดต้องรีบไปแห่กันไปทำลายมันสักทันทีเพราะมันต่างกับเรื่องยาต่างกับเรื่องของหนังพวกนั้นเนี่ยนะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นไปยุ่งกับอารมณ์ไปยุ่งกับ ประสาทนะอันนั้นเรื่องใหญ่กว่าแล้วมันกระทบต่อคนมากจริงๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องว่าจัด priority คือจัดความลำดับความสำคัญของมันเพราะฉะนั้นตัว sex toy นั้นผมเกือบจะบอกว่า ผมมองไม่เห็นความจำเป็นที่รัฐจะต้องไป ยกอะไรมันขึ้นมานะครับ
แต่ว่าทางนี้บอกว่ามันเป็นช่องทางให้ เจ้าหน้าที่รัฐหาผลประโยชน์ได้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเรากำลังพูดถึงวัฒนธรรมสองอย่างนะฮะเมื่อกี้เราพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องวัฒนธรรมทางเพศสภาพในสังคมไทยซึ่งเรายังพยายาม กระมิดกระเมี้ยนพูดกันเรื่องแบบนี้ซึ่งควรที่จะมีการพูดกันให้มากขึ้นอย่างมีทิศทางอย่างมียุทธศาสตร์เพื่อให้คนมีความรู้
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องวัฒนธรรมของการทำงานของผู้มีอำนาจ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะไม่อย่างนั้นก็อย่างที่อาจารย์สุภัตราพูดถูกที่สุดเลยถ้าบอกว่าโจรมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันถูกกฎหมายไปเถอะมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
แต่นี่มันอาจจะไม่ถึงขั้นโจรไหม
มันก็ไม่ถึงขนาดโจรหรอกเราก็รู้แต่ทีนี้ถามว่ามันจำเป็นหรือยังนะผมก็เห็นว่ามันก็ยังไม่จำเป็นหรอกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ว่ามาเนี่ยก็เป็นน้ำหนักในการพูดคุยกันเฉยๆ
แต่ทางนี้ทางรองนี่มันก็มีเหตุผลเท่าที่ผมฟังดูก็คือเรื่อง คือพอไม่ไปทำให้มันถูกต้องแล้วคนไปซื้อใช้มันอันตรายถ้ามันอันตรายจริงพวก วัสดุสารหล่อลื่นอะไรต่างๆ
ผมเสริมคุณสรยุทธ์ บางร้านขายมาเป็น10 ปี
ฮะ
ร่ำรวย
อืม
ขายกันมานานสั่งกันมาทีหนึ่งเป็นรถใหญ่เป็นตู้คอนเทนเนอร์
เออ
นะครับที่ผมมานั่งคิดเนี่ยเพราะ มันมานานมันเกิดแล้วคนมันเหมือนกับใช้ไปเยอะแล้ว
เออ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราเกิดเราแก้ไขกฎหมายให้มันแบบว่าสามารถที่จะขายได้ถูกต้องสมมตินะแล้วก็คนใช้ไม่มีผลข้างเคียงผมบอกคนใช้ต้องไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะครับ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
มันไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ดีกว่าเหรอ
หรือว่าให้หลบขายแล้วก็
อืม คือเวลาคิดของคุณวีระศักดิ์คล้ายๆกับว่า
มีใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้อะไร
ก็ไม่ต้องไปเอาเป็นเอาตายกับมันแต่ก็ไม่ต้องไปยกย่องมันให้มันถูกกฎหมายซะ
ครับมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมการทำงานเพราะนั้นถ้าหากว่าเราคิดว่าเราอยากจะพัฒนาเรื่องวัฒนธรรมการทำงานที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
นะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายหลายหลายมาตราอยู่เหมือนกัน
เยอะครับอืม
นะครับ ยิ่งกรณีของพวกเป็นสารหล่อลื่นอะไรต่างๆนี่มันจะไปต่อถึงพรบเครื่องสำอางนี่ยังไม่นับเรื่องของ ประมวลกฎหมายยา287ซึ่งนำไปถึงเรื่องการริบทรัพย์อะไรต่างๆไปด้วยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
มันยังมีพรบยาพรบเครื่องสำอางพรบศุลกากรพรบภาษีเงินได้นะครับหรือแม้กระทั่งหลายเรื่องเนี่ยซึ่งองค์ประกอบส่วนรายละเอียดของมันเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ได้พูดไว้กับผู้บริโภคแม้ว่าของนั้นจะเป็นของที่ผิดกฎหมายก็ตามมันก็ไปผิดโอ้มันผิดได้เยอะเลย
อืม อืม คือถ้าจะเอาผิดกันเนี่ยละเอียดยิบเนี่ยเยอะแต่ทางนี้บอกว่า
นะฮะ
ถ้าอยู่เฉยๆอย่างที่อาจารย์วีระศักดิ์บอกเนี่ยทางนี้บอกว่าโอ้โหมันห่วงนะมันใช้กันเป็นสิบสิบปีต่อไปมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นคุมซะดีไหมคุมด้วยการทำให้ถูกกฎหมายอาจารย์คิดว่าไม่จำเป็นไม่เห็นด้วย
คือเราไม่อยากจะทำให้มันเกิดกระบวนการอย่างที่ท่านปลัดพูดท่านปลัดณัฐนนท์พูดนะถูกนะฮะ คือมันจะเกิดกระบวนการเอาอย่างและในที่สุดก็มีการบริโภคของแบบนี้จนเกินความจำเป็น
จะเกินกลุ่มคนที่ไม่รู้ก็เลยรู้กลุ่มคนที่ไม่ได้ใช้ก็เลยใช้
คือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเพศกับชีวิตนั้นเนี่ยเพศสภาพในสังคมไทยเนี่ยมันไม่ควรจะ มากจนเกินขนาดนั้น
มากเกินจะทำให้เกิดการมากเกินขนาดนะคุณหมอ
พวกที่มากเกินขนาดเราก็มียาที่ลดขนาดความมากได้ครับ
อืม
พวกนี้เพียงแต่ว่าเวลาที่เขามีความต้องการเนี่ยเขาสามารถที่จะลดเรื่องของความกำหนัดความต้องการทางเพศแบบด้วยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสม
อืม
ผมต้องบอกนะครับว่ากิจกรรมทางเพศของมนุษย์เราเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบก็คือเรามีกิจกรรมทางเพศกับคนอื่นเรียกว่าเพศสัมพันธ์
อืม อ่า อ่า
แต่ถ้าเรามีกิจกรรมทางเพศด้วยตัวเองเราเรียกว่า masturbation หรือการช่วยตัวเอง
อืม อืม
นะเช่นคนที่ไม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้
อืม
กับคู่สมรสอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคนโสดเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้อุปกรณ์
อืม
เรื่องพวกนี้ชดเชยได้
อาจารย์กำลังบอกคุณหมอกำลังก็เปิดช่องให้คนกลุ่มนี้เข้าไปใช้
แบบควบคุม
โดยถูกกฎหมาย แบบควบคุมไง
คือนี้ฮะตอนนี้ไอ้ประเด็นว่าจะเปิด sex shop หรือไม่ sex shop เนี่ยมันต้องไปดูตรง
เราใช้คำว่า sex toy ละผมลดลงมาเป็น sex toy ละ
อย่างนี้ฮะต้องแก้ปัญหาเรื่อง
อืม
การปัญหาเรื่องกฎหมายการค้าวัตถุลามกเพราะตอนนี้มันยังอยู่ในส่วนของ คำนิยามว่าวัตถุลามกอยู่คือถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ค้าขายกันก็
ใช่ครับ คือไอ้นี่ผมว่าต้องไปสู้กันน่าดูนะอยู่ในกลุ่มวัตถุลามกหรือเปล่าเนี่ย
โรงพยาบาลก็ขายไม่ได้ vibrator dildo artificial vagina ช่องคลอดเทียมองคชาตเทียม เอามาใช้ขายในโรงพยาบาลไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่
อืม
เพราะนั้นก็ทำในลักษณะที่ลับๆล่อๆซื้อขายกันทางไปรษณีย์